สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงบอได้มีโอกาส ได้ผ่าน บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคอง จังหวัด นครราชสีมานะครับ ซึ่งช่วงนี้ เป็นช่วง ทำท่าจะเข้าหน้าหนาว สำหรับที่นี่แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีฝนตกกันอยู่บ้าง นะแต่ว่าน้ำ ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักในอ่างแต่ว่าบรรยากาศอันสวยงาม ทำให้ลุงพอเนี่ยอดใจไม่ไหว นะครับ ต้องลงมา ชมธรรมชาติ กันสักหน่อยพักรถถือโอกาสพักรถนะครับเป้าหมายปลายทางของลุงพอ อาจจะไปบ้าน เกิดของป้าพอยุพินนะครับ ขับรถมาคนเดียว นะ ก็แวะพักรถสักหน่อย ตรงนี้ก็เป็น ถนน มิตรภาพนะ ถนนมิตรภาพ บริเวณ อำเภอปากช่อง นะครับ จังหวัด นครราชสีมานะประตูประตูสู่ ภาคอีสานนะครับ เห็นปั๊บ ก็จอดปุ๊บนะครับ ไปเจอเหมือนเจอญาติผู้ใหญ่ หลวงพ่อก็เคย สมัยก่อนโน้นที่เขายังไม่ได้ปรับให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักรถ หรือว่า ของศูนย์ข้อมูลของกรมทางหลวงเนี่ย นะของทางหลวง หลวงพ่อก็เคยเคยแวะนะครับเพราะว่ามีรูปปั้นอยู่รูปปั้นหนึ่ง เอาเป็นว่าพูดมานาน ยังไม่ได้บอกเลยว่าที่ไหนนะครับก็สวนน้าชาตินะ ชาวบ้านเรียกว่าสวนน้าชาติ ซึ่ง คนที่ผ่านอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองเนี่ยนะครับ จะเห็นนะพอผ่านตรงนี้นะครับ พอผ่านผ่านอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองเนี่ยนะครับซ้ายมือนะ ซ้ายมือเนี่ยถ้าคนขึ้นมาจากกรุงเทพนะครับ ซ้ายมือเนี่ยบนถนนมิตรภาพเนี่ยข้างถนนมิตรภาพเนี่ยจะมี สวน ให้พักผ่อนนะต้นไม้ร่มรื่นเป็นการจัดสวนเนี่ย จะเห็นรูปสลักของพลเอกชาติชายชุนวัน นะครับ ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่สิบเจ็ดของประเทศไทยนะครับ ลักษณะเท่มาก นะครับยืนกอดอก นะพิงมอมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่โตราคาแพง นะเท่มากครับ น้าชาติเท่มาก นะ แล้วก็ เป็น เป็นรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่แกะสลักว่ากันว่าแกะสลักจาก จากหินทรายสีเขียวนะหินทรายสีเขียวนี่ อ่าเป็นแหล่งหินที่พบ เฉพาะพื้นที่เท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีทั่วไปนะ อ่าหินทรายสีเขียวเนี่ย อ่า ก็เป็นแหล่งหินที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยเฉพาะเลยนะ ซึ่ง บริเวณนี้แหละนะครับ ตั้งอยู่ที่ศูนย์บริการข้อมูลทางหลวง นะทางหลวง ลำตะคองนะครับ ชื่อของตรงนี้นะครับ ศูนย์บริการข้อมูลทางหลวงลำตะคอง เราก็จะเห็น อาคารต่างๆที่ที่กรมทางหลวงได้ สร้างไว้ สถานที่ดอกไม้ ริมอ่างน้ำริมเขื่อน ซึ่ง เป็นจุดจุดที่คนส่วนใหญ่จะพักรถนะครับแล้วก็ สด สูดสดชื่น เอาบรรยากาศ นะครับเอาอากาศบริสุทธิ์ของแมกไม้นะครับ แล้วก็ ข้างหลังที่เห็นเนี่ย ถ้ามองขึ้นไปบนภูเขาเนี่ย นะครับ ก็ วิวทิวทัศน์ก็จะสวยอีกแบบนึงนะครับ ถ้าลุงพอจะไม่ผิดน่าจะเป็นเทือกเขายายเที่ยงนะครับเทือกเขายายเที่ยง ซึ่งบนเทือกเขาพวกนี้จะมีกังหันมีอะไร ใหญ่ๆนะครับ ซึ่ง ตรงนี้แหละคนที่มุ่งหน้าจะไป ขึ้นไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่รีบเร่งจนเกินไปถ้ามารถส่วนตัว จะแวะนะครับเมื่อก่อนก็มี ตรงนี้เป็นแหล่งแหล่ง ขายอาหารขายอะไรด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะ ซึ่ง รูปน้าชาตินะครับ เท่ไหมครับ นะซึ่ง เอาย่อๆนะครับ หลายคนนี่อาจจะลืมเลือนไปแล้ว หลายคนก็อาจจะไม่รู้จัก พลเอกชาติชายชุณหวัณ นายกรัฐมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่สิบเจ็ด เดี๋ยวลุงปอเนี่ยจะทบทวนนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ ดูคลิปนี้มีอรรถรสขึ้นนะครับ พวกเราก็ดูภาพที่ลุงผอถ่ายไปพลางนะลุงผอก็ว่าของลุงผอไปพลางนะฟังไปด้วยดูไปด้วยนะครับอาจจะไม่สอดคล้องกับภาพก็ได้ นะผลงานของน้าชาติเนี่ยนะครับหรือพลเอกชาติชายเนี่ย นะผลงานของท่านที่โดดเด่นนะเอาที่โดดเด่นที่ลุงผอ พอจะเห็นได้นะครับ จำได้นะไม่ใช่เห็นได้นะ ท่านเนี่ย ได้ทำหน้าที่สั่งการเรือประสานงานในกลุ่มของอินโดจีนเนี่ย นะครับ ระหว่างเขมรสี่ควายซึ่งตอนนั้นในเขมรเนี่ย กำลังรบราฆ่าควันกันเพื่อแย่งชิงพื้นที่ครอบครองพื้นที่ครอบครองอำนาจนะก็เลยเป็นเขมรสี่ควาย นะ ท่านเนี่ยเป็นผู้ประสานงานนะของกลุ่มอินโดจีนนะประสานงานไปในในกลุ่มอินโดจีนเนี่ยแล้วก็ระหว่างเขมรสี่ควายเนี่ยให้ยุติการสู้รบ นะครับ นี่คือผลงานที่หลวงพ่อว่าโดดเด่นของท่าน แล้วก็มีนโยบาย นะครับ ที่ที่คนรู้จักกันแพร่หลายก็คือ สโลแกนแล้วก็เป็นนโยบายแล้วก็เป็นสโลแกนที่คนพูดติดปากเลยนะครับก็คือเปลี่ยนสนามรบเนี่ย ให้เป็นสนามการค้าซะ นะฮะไม่รบกันแล้วนะเจรจาเนี่ย ไม่รบมาเป็นค้าขายกันดีกว่านะครับ เปลี่ยนสนามรบนะเป็นสนามการค้าในสมัยของท่านชาติชายชุณหวัณหรือน้าชาติ เศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจของไทยช่วงนั้นเนี่ย นะครับเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับดีขึ้นจนประเทศไทยเนี่ย กำลังจะก้าวเข้าไปเป็นเสือตัวที่ห้า ของเอเชียเลย ใหญ่ไหมล่ะเศรษฐกิจช่วงนั้นนะครับ ยังไม่ได้ก้าวทีนะ กำลังจะก้าวก็แสดงว่า ฐานะ ความมั่นใจของต่างประเทศ ฐานะความเป็นอยู่ของราษฎร ของสมาชิก หรือประชากรของประเทศ ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าดี นะเลยกำลังจะก้าวเศรษฐกิจนี่ของประเทศไทยช่วงนั้นแหละ ก็จะก้าวเป็นเสือตัวที่ห้านะครับ ของเอเชียเลยนะ ตอนนั้นนะ นาชาติเนี่ยนะหรือพลเอกชาติชายชุณหวัณเนี่ย มีคำพูดที่ติดปากอยู่นะครับจำกันได้ไหมครับ นะซึ่งนำมาเป็น วจีฮิตในสมัยนั้นนะครับถือว่าเป็นเป็นคำติดปากหรือว่าวจีฮิตนะครับวจีฮิต ในสมัยนั้นเลยนะ คำพูดที่ติดปากเนี่ยนะคำพูดของนาชาติเนี่ยก็คือ ไม่มีปัญหานะครับคำพูดที่คำว่าไม่มีปัญหา หรือ no problem นะครับ ภาษาอังกฤษ no problem หรือ ท่านชาติชายท่านก็พูดอยู่เหมือนกัน no problem หรือไม่มีปัญหา หรือว่ามีนักร้อง วงเพื่อชีวิตวงหนึ่ง ที่ดังในอดีตเนี่ย ก็เลยเอามาเป็นแต่งเพลงเดียวเลยนะครับแต่งเป็นเพลงทีนี้ชาวบ้านก็ พูดติดปากเหมือนกับว่า no problem นะ no problem อะไรเนี่ยหลวงพ่อไม่รู้ว่าว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ว่ามีเพลง ที่ชื่อว่า no problem ขึ้นมา ซึ่งติดฮิตติดปากของคนสมัยนั้นมากสมัยน้าชาติไม่มีปัญหาเรื่อง no problem นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับคนสร้างก็ ระลึกถึงบุญคุณนะถือว่าเป็นบุญคุณเลยของพลเอกชาติชายชุณหะวัณเนี่ย นะครับเพราะว่า ท่าน ได้รับการเป็นสสหรือมีเป็นเขต ที่เกที่ท่านเนี่ยพรรคของพลเอกชาติชายเนี่ย คลุมได้ได้สมาชิกคลุมพื้นที่นะครับ จะว่าเรียกว่าเขตอิทธิพลนี่ก็มันไม่ได้เป็นอิทธิพลทางร้ายนะครับเป็นอิทธิพลทางจิตใจ นะ ก็เลยสร้างความเจริญเติบโตความเจริญต่างๆ สู่นครราชสีมาหรือเมืองโคราชเนี่ย มากสมัยนั้นนะครับ มากสมัยนั้น เขาก็เลยสร้าง รูปท่านเป็นที่ระลึกไว้ตรงนี้นะครับเป็นอนุสาวรีย์หรือ ที่ระลึกถึง พลเอกชาติชายชุณหะวัณ ซึ่งอดีต ท่านก็คือนายกรัฐมนตรีคือผู้นำสูงสุด ทางฝั่งบริหารประเทศประเทศแล้วนะครับ คนที่สิบเจ็ดของประเทศไทยนะฮะคำพูด ที่ติดปากก็คือไม่มีปัญหาหรือ no problem หรือ no problem นะครับ แล้วก็เป็น นโยบายเด่นก็คือ เปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าเนี่ย นะครับ ซึ่งเคยมีสินค้าอะไรก็ไปแลกเปลี่ยนเคยค้าขายเก่งก็ถือว่าคนนั้นเหมือนกับรบชนะเนี่ย สมัยนี้เศรษฐกิจสำคัญนะครับประเทศไหนเศรษฐกิจมั่น มั่นคง นะครับ เงินทองสำรองในประเทศดี สินค้าเนี่ยไม่ขาดดุลสินค้าก็คือ ขายสินค้ามากกว่าซื้อสินค้าเนี่ยจะทำให้ประเทศนั้นเนี่ย ถึงไม่ร่ำรวยก็ ติดอันดับ คนไม่เดือดร้อนนะ ซึ่งประเทศไทยสมัยนั้น กำลังจะก้าวเข้าไปเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชียแล้วแสดงว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมนี่สุดยอดนะครับ นี่ก็คือแนวคิด ของท่าน นะ ซึ่งเป็นเป็นแนวคิด ของทหารแต่มาเล่นการเมืองแล้วก็เป็นพ่อค้า แต่ถือว่าวิสัยทัศน์ของท่านก็ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา ทีนี้มาดู ที่ที่ลุงปอพามาให้พวกเราดูกัน นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับลำตะคอง นะ ซึ่ง จัดบรรยากาศได้สวยงามมากนะครับสมัยลุงปอที่รู้จัก อ่างนี้มาเที่ยวกับป้าพอยุพินก็ตอนที่ป้าพอยุพินยังสอนอยู่โรงเรียนพญาเย็นวิทยา นะซึ่งปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็นชื่อใหม่แล้ว นะครับ ซึ่งอยู่อำเภอปากช่องเนี่ย ก็นี่แหละมาเที่ยวกันอยู่บ่อยๆนะครับขี่รถโดยสารมาสมัยก่อนมันยังไม่ได้มีรถอะไรไปหลวงพ่อได้บรรจุครูใหม่ๆนะยังไม่มีปัญญาไปซื้อรถยนต์ขี่ ก็นั่งรถโดยสารมาหย่อนตุ๊บลงตรงนี้แหละนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่ได้มากมายถึงขนาดนี้แหละเป็นป่าเป็นอะไรแต่ว่าธรรมชาติสวยงามมาก นะมีโขดหินมี ที่อะไรเนี่ยเยอะแยะ แล้วก็ร้านค้าไม่ค่อยมีนะครับสิ่งก่อสร้างไม่มีเลยสมัยนั้น นะ ซึ่งหลวงพ่อก็คิดว่า พอสมควรนะครับพอสมควรวันนี้ก็พามาเยี่ยมน้าชาติกันนะครับพาเยี่ยมน้าชาติ
แล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงปอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงพอให้ลุงพอด้วยนะครับสวัสดีครับ